กลุ่มบริษัทพลังงานบริสุทธิ์ จำกัดมหาชน รับสมัครแม่บ้าน สถานที่ปฏิบัติงาน เขตบางแค กรุงเทพมหานคร เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง สองหมื่น บาท รับหนึ่งอัตรา รายละเอียดงาน แม่บ้านหนึ่งอัตรา นายจ้าง จ้างเอง ดูแลความเรียบร้อยทุกอย่างภายในบ้าน มีทักษะการทำอาหาร ประสบการณ์อย่างน้อย สาม ปี ทำงานโซนปิ่นเกล้า เพชรเกษม ที่พักฟรี อาหารฟรี วันจันทร์ถึงวันเสาร์ คุณสมบัติผู้สมัคร อายุไม่เกิน ห้าสิบ ปี ไม่จำกัดเพศ ประสบการณ์ สาม ปีขึ้นไป หากเริ่มงานได้ทันที จะพิจารณาเป็นพิเศษ ในด้านสวัสดิการ ประกันสุขภาพ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ค่าอาหาร ค่าเบี้ยกันดาร ค่าทันตกรรม ค่าตัดแว่นสายตา มีรถรับส่ง โบนัส วิธีการสมัคร สมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทย Walk in ที่สำนักงาน โรงงานทุกวันเสาร์ของสัปดาห์ ส่งอีเมล ส่งจดหมายตามที่อยู่บริษัท Absolute Assembly จำกัด ข้อมูลติดต่อสอบถามทางบริษัทตามนี้เลยนะครับ